แล้วก็อันนี้เอลิซานะครับ ยังไม่ใช่แบบบุคคลเป้าหมายของเรา แล้วทำไมมันต้องคุยกันเป็นกลุ่มด้วยวะเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ย เขย่าเรียบร้อยครับเจ๊ครับเขย่าเสร็จปุ๊บเอาน้ำแข็งใส่ต่อไหมเขย่าต่อครับคุณผู้ชม อ่ะคุยเกี่ยวกับเรื่องตกปลาดาวคุยไปเรื่อยๆเนี่ย จัดไปครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมให้เฮียกิเมลเขียนหนังสือไปก่อนแล้วใครมาวะนะ เฮ้ย non committal นะครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เน้นความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเจ๊แกเป็นคนที่แบบว่า แบบขออยู่เป็นโสดดีกว่าใช่ไหม โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับทุกคนเลยยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง XsGamingz ของเราในวันนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็อยู่กับเกม The Sims ภาคที่ 4 นั่นเองครั้งที่แล้วนะครับติดค้างเอาไว้ก็คือเราจะต้องไปเรียนรู้เจ๊อีก2คนถูกต้องไหมครับเดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันดีกว่าครับคุณผู้ชมไปกันเลย let's go คือวันนี้เราจะเรียนรู้เทรดให้ได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแบบ เข้ากับใครได้ดีที่สุดนะครับเฮียกี้เมลของเราแล้วตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่เฮียแกจะต้องนอนแล้วนะครับอันนี้คือต่อจากของเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้เฮียแก ไปนอนหลับก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเปิดดูสักนิดนึงนะครับก็มีเจ๊เชลลี่นะครับแต่เรารู้แล้วว่าเจ๊เชลลี่เนี่ยก็คือเป็น maid นะครับแล้วก็เจ๊ซัมเมอร์ตอนนี้เรารู้หมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือคาทรีนาใช่ไหมครับคนนึงแล้วก็ เอ๊ะเราเหลือคาทรีนาใช่ไหมครับเราเหลือเจ๊พวกเชลลี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็เหลือพวกดีน่านะครับคุณผู้ชม part ที่ผ่านมาก็คือเรารู้เกี่ยวกับโซอี้นะครับแล้วก็ลิเบอร์ตี้ลี <laughs> คือไม่น่าเชื่อเลยนะลิเบอร์ตี้เจ๊แกแบบปั๊มปั๊มเป๋อๆนะครับแต่แกเป็นแบบถึงขนาดแบบเป็นนักบินอวกาศนะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวให้เฮียกิเมลแกนอนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนอนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหาของกินเลยครับคุณผู้ชมแน่นอนอยู่แล้วครับเราก็จะต้องมา grill ใช่ไหม <laughs> รอบนี้เรา grill อะไรดีวะเนี่ยครั้งที่แล้วเรากินบาร์บีคิวใช่ไหมครับรอบนี้เราต้องจัดเต็มครับคุณผู้ชม ล่อเป็นเบอร์เกอร์ดีกว่าครับมา จัดเต็มด้วยเบอร์เกอร์ครับคุณผู้ชมเฮียกี้เมลคือแบบแกตื่นมาแล้วแกแบบสร้างแรงบันดาลใจนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้เฮียกี้เมลนะครับไปทำอาหารทำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้เฮียแกแบบไปอาบน้ำลงอ่างก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาของกินนะคุณผู้ชมอันเดี๋ยวผมขออนุญาต fast forward ไปเลยนะครับ จัดไปเลยครับเฮียกิเมล แล้วมีเบอร์เกอร์อยู่หลายอันมากเลยนะครับเท่าที่นับดูมี6ชิ้น <laughs> สงสัยได้เข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะตามสูตรของเราโอเคเรียบร้อยครับ ได้เบอร์เกอร์แล้วก็เป็น excellent quality ด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอสักจานหนึ่งละกันนะครับ เดี๋ยวพอกินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ย้ายนะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ โดยปริยายแล้วรอบนี้ครับ เราแน่นอนอยู่แล้วครับ เราจะต้องไปหาสาวๆนะครับ ไปเรียนรู้แบบว่าเขาชอบอะไรนะครับ แล้วเขาทำงานอะไรนะครับ โอเค หาของกินเลยครับ 1 ชิ้น แล้วก็ผมเอาไปไว้เข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ very inspired นะครับ ตอนนี้คือเฮียกิเมลแกแบบสร้างแรงบันดาลใจสุดๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม อ้าวกินเสร็จเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้เฮียกิเมลแกไปล้างจานก่อนนะครับ ไปล้างตรงดุ ไปล้างตรงนู้นเฉย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับไปเราไปเลย แน่นอนครับ สถานที่ที่เราจะไปนะครับ แน่นอนครับ step แรกของเราก็คือเราไปยิมก่อนครับคุณผู้ชม ซึ่งการไปยิมของเรานะครับ ข้อดีก็คือเราน่าจะเจอพวกเจ๊จุงนะครับ เจ๊จุง <laughs> แฟนคลับของเรานะครับ เป็นเจ๊จุงนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็น นี่ไงเจ๊จุงนะครับ แล้วก็เจ๊เบลล่านะครับ แต่ว่าเจ๊ดีน่ายังไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไป work out นะครับ ไปวิ่งก่อนครับคุณผู้ชม มันแน่นอนอยู่แล้วครับ เราต้องวิ่งแบบพี่ตูนะครับ ตามสูตรของเรา วิ่งเสร็จปุ๊บเราก็มีโอกาสนะครับ คุยกับเพื่อนๆหรือเปล่าวันนี้มันคุยกันเมื่อวันนี้ เฮ้ย ไม่คุยเลยครับคุณผู้ชม เฮียกิเมลแกไม่คุยเลยแล้วเจ๊ซัมเมอร์เดินมาแล้วนะครับ เจ๊ซัมเมอร์เคยคุยกับแกแล้วนะครับ แล้วก็ลิเบอร์ตี้นะครับลิเบอร์ตี้ก็คุยไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย แล้ววันนี้สมาชิกเราไปไหนวะเนี่ย คุณผู้ชม เจ๊ซัมเมอร์มาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อันนี้เอลิซ่านะครับ ยังไม่ใช่แบบบุคคลเป้าหมายของเรา <laughs> ยังไม่เจอบุคคลเป้าหมายแล้วเราทำอันมาแล้วครับ1คนครับคุณผู้ชม แน่นอนอยู่แล้วครับ วันนี้เราจะขออนุญาตนะครับ คุยกับเจ๊ดีน่าสักนิดหนึ่งแล้วกันหยุดวิ่งก่อนครับเฮียกิเมล เนี่ย คุยกันเลยครับ เนี่ยถามเกี่ยวกับอาชีพเลยเนี่ย เจ๊ หวัดดีครับเจ๊ หวัดดีครับ เป็นวันที่สดใสนะครับ ชุดเจ๊จัดเต็มมาเลยนะ แล้วก็ เจ๊ทำอาหารกินเองด้วยไหมครับ แล้วก็แชร์ไอเดียสักนิดนึงครับคุณผู้ชม เราจะต้องรู้แน่นอนครับ ว่าเจ๊แกชอบอะไรครับ แล้วเจ๊แกก็เป็นคนว่างงานครับคุณผู้ชม unemployed นะครับ เป็นคนว่างงาน คุยเกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับ โอเค คุยไปให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ โอเค คุยเกี่ยวกับฟิตเนสละกันนะครับ แล้วก็ เฮ้ย เราคุยเกี่ยวกับอะไรอีกดีวะเนี่ย Knock knock joke ไหมครับคุยกันเข้าไปครับคุณผู้ชม
Oh, Wavine.
คุยกันยับยับเลยครับระหว่างนี้ เราต้องรู้แน่นอนครับ อ้าวโอเค
Yalik Lubna.
เจดีน่านะครับเป็น materialistic นะครับก็คือเจเป็นคนแบบวัตถุนิยมนะคุณผู้ชมแบบชอบของแพงๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็จะถามเจ๊แกว่าชอบของแพงนะครับชอบซื้อของแพงเจ๊แกชอบทำงานอะไรนะครับ จัดไปเลยครับคุณผู้ชมระหว่างนี้เอ้ยเจอเฮียนิกด้วย
Oh, and
เฮียนิกมาต่อยมวยตรงนี้เว้ย
Bean.
โอเคแล้วก็ตามสูตรนะครับเฮียมาเซโลนะให้เฮียดอนวิ่งมา
Brihe
โอเคครับคุยไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
Fossinoy Valpim. Vanti.
Deep Conversation ครับต้องรู้แน่นอนครับ
Washa Zabris. Baribi Damse.
เจดีน่าของเราครับแล้วตอนนี้คือเราอยากจะคุยเป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเบลล่าเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น โอเคโอเค คุยกันไปก่อนครับคุณผู้ชม
So.
เอ้ยอันเนี้ยเลิกกรุ๊ปแชทไปก่อนครับ
Maline.
โอเคโอเค
Ah.
คุยกันต่อครับคุยกันต่อ คุยกันไปยับยับครับคุณผู้ชมเราต้องรู้ให้ได้ครับว่าเจดีน่าแกชอบอะไรนะครับ
Oh, uh-huh.
แล้วทำไมมันต้องคุยกันเป็นกลุ่มด้วยวะเนี่ย
Ringo.
เพื่ออะไรวะเนี่ย
Yeah.
เฮ้ยไปไหนก็ไปวะ เจ๊ แล้วเจ๊ไม่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเชิ้ตอะไรเลยเหรอ
Unya.
โอเคโอเค
Grinoy Bars.
เว้ยเราทำยังไงดีวะเนี่ย
Zuma 4.
อ่ะไม่เป็นไรครับ
Gotha.
ไม่คุยต่อก็ได้ครับคุณผู้ชมลาก่อยแล้วก็เจ๊ซัมเมอร์ก็เดินออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้คือเราคุยกันเป็นแบบเป็นกลุ่มแชทนะครับตอนนี้ช่างหัวมันก่อนครับคุณผู้ชม อยู่ไม่ได้แล้วครับมันคุยกันหลายคนเกิน เดี๋ยวเราจะไปนะครับ Solar Flare ดีไหมเอ้ยไปหา เฮียนิกละกันแต่ว่าเฮียนิกวันนี้แกแบบไปต่อยมวยใช่ไหมคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครครับ ไม่น่าจะใช่เจสกายล่าด้วยนะครับน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ไปเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมาก เฮ้ยอย่าบอกนะยังไม่มีใครทำอุ้ย เฮ้ย โอ้ สุดท้ายเป็น JF Lin นะครับก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมไปเลยครับ ขออนุญาตครับ JF Lin ครับผมขออนุญาต หาของกินแบบจัดเต็มสักหน่อยได้ไหม JF Lin เขาทำอะไร Sour Punch เป็น Sea Splash ละกันนะครับคุณผู้ชมรอบนี้มา แล้วก็เจสกายล่าใช่ไหมคนนี้สกายล่าจริงๆนะครับฟังเพลงนะครับคุณผู้ชมก็ไม่มีปัญหาครับ คุยกันไปก่อนครับคุณผู้ชมแล้วก็เจสกายล่าแกตึงมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแบบแกตึงจากอะไรนะคุณผู้ชม โอเคครับมีวิ่งมาแล้วครับคนหนึ่งครับเจฟเฟรย์เอ้ยวันนี้แต่งตัวดีมากเลยนะเจฟเฟรย์ วันนั้นคือสภาพดูไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม โอเคครับไม่เป็นไรสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
Lagum Sure.
เฮ้ยแล้วเราจะแบบ
Lucci.
อ้าวโอเคครับมาครับเอฟลินจัดเลยครับ
Gala. Yasinar Plif.
เอฟลิน เขย่าเรียบร้อยครับเจ๊ครับเขย่าเสร็จปุ๊บเอาน้ำแข็งใส่ต่อไหมเขย่าต่อครับคุณผู้ชม
Wasanu Yabons. Badunka Walake. Benarb. Yel Scarbit. Cesare.
เจ๊แกเขย่าต่อนะครับแล้วก็เอ้ยอูเทใส่แก้วเลยนะครับจัดเลยครับเฮียกิเมล
Kusharb.
ไม่ต้องคุยเยอะครับพี่ดื่มเลยครับพี่ อย่าเพิ่งคุยกันครับดื่มก่อน เงียบ เรียบร้อยครับดื่มไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้
Kiniko Pifarfase?
เฮ้ย โอเคครับ happy ครับดื่มต่อครับคุณผู้ชมแล้วนี้ใครเข้ามาวะเนี่ยเจเกรเทนนะครับ
Kibao. Fredoy Yabiba Squadzo. Quinarb.
คือบรรยากาศมัน
Abana Plirum Panera.
ไม่มีใครเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคแล้วกินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาฉี่เลยครับฉี่เสร็จปุ๊บแปรงฟันครับคุณผู้ชม ตามสูตรนะครับโอเค จัดเลยครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊แกเดินหลังค่อมมาเลยเว้ย คารี่นะครับ อ่ะโอเคไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเดี๋ยวเราไป Desert Bloom กันต่อนะครับวันนี้ไม่ต้องเขียนหนังสืออะไรกันทั้งนั้นนะครับ <laughs> วันนี้ออกร่อนอย่างเดียวครับคุณผู้ชม เราจะต้องหาให้ได้นะครับว่าอีกคนนึงนะครับเจ๊อีกคนนึงนะ เนี่ย คือตอนเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่า
Yes. Oh, yes.
โตอี้รู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีคนหนึ่งใช่ไหมชื่ออะไรนะหัวแดงๆครับคุณผู้ชมคาทรีน่านะครับเรายังไม่รู้ว่าคาทรีน่าแกแบบ เป็นคนยังไงนะครับคุณผู้ชม เฮจูนะครับแล้วก็ แม็กเดลนานะครับชื่อแปลกๆนะมีแต่คนชื่อแปลกๆเต็มไปหมดเลยเว้ย นอนเลยครับคุณผู้ชม ไม่เจอใครเลยอะตรงเนี้ย เจอแต่แบบเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เฮียแกไปทำอะไรวะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมแปรงฟันไปเรื่อยๆโอเคไม่เจอใครเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรามาตกปลาสักหน่อยดีกว่า มาเลย เยกิเมล วิ่งมาตกปลาเลยครับพี่ จัดไปเนี่ยมีแต่แบบปลาเยอะแบบเนี่ยกระโดดเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหน เรียบร้อยครับได้กัปปี้นะครับก็เป็นปลาตัวเดิมนะสไตล์เดิมเลยครับคุณผู้ชม ได้กัปปี้มาแล้วได้อะไรมาอีกวะเนี่ยอย่าบอกนะได้แต่กัปปี้มา เฮ้ยอะไรอะ Future Cube เหรอ นะครับ แล้วก็ได้นมด้วยนะครับนมใครก็ไม่รู้นะครับ เอ้ยมันมีของอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย อุ้ยแล้วก็ได้ปลาทองมาครับคุณผู้ชม ปลาทอง 1.9 นะครับ แล้วก็มีแต่ปลาแบบตัวเล็กๆนะคุณผู้ชมเรายังไม่เคยแบบได้ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะ มีปลาเบสนะครับ มีอะไรอีกวะเนี่ย Tree fish นะครับปลาต้นไม้ Kissing นะครับ เป็นปลาแบบปลาจุ๊บใช่ไหม โกรามี่นะครับ Kissing โกรามี่นะ มีแต่ชื่อแปลกๆเต็มไปหมดเลย แล้วเฮียกิเมลแกตกปลาได้อะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะโอเคครับคุณผู้ชม สรุปคือวันนี้เราไม่ได้ประโยชน์อะไร จะหมดวันแล้วเนี่ยไม่สร้างประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเอาโอเคปะ กลับดีกว่าครับคุณผู้ชม โอเค มาเลยครับ คือแบบมันเล่นเพลินจริงๆนะคุณผู้ชมเกมนี้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เกมนี้สามารถที่จะแบบไปลองซื้อแล้วก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ มันเพลินจริงๆครับโอเค ตามสูตรครับ <laughs> เดี๋ยวเราหาแฮมเบอร์เกอร์กินก่อนนะครับคุณผู้ชม ไปเลยครับ จังหวะนี้เคี้ยวหยับๆไปเลยครับ มันแน่นอนอยู่แล้ว อาบน้ำเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เฮกิเมลนะครับ พักผ่อนเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัญเชิญนะครับ สมาชิกของเราสักคนหนึ่งนะครับ หลังจากที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอัญเชิญเป็น เอาเจ๊คาทิน่าไหม เอ้ย เจ๊ดีน่าดีกว่า เอาเจ๊ดีน่าให้เสร็จเลยนะครับ ว่าอีก2 trait นะครับ แบบ character ของแกเป็นยังไงนะครับ นอนก่อนครับ นอนตื่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮกิเมล ตื่นแล้วก็มาเลยพี่ แล้วก็เชิญเจ๊ดีน่ามาเลยครับ อัญเชิญเจ๊มาเลย โอเคครับ อัญเชิญเจ๊มาเสร็จปุ๊บก็หาของกินครับ ตามมาเลยครับคุณผู้ชม มันแน่นอนอยู่แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวดีน่ามานะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยว เชิญดีน่านะครับ เข้ามาสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ พูดคุยกับ เจดีน่าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
So,
เจ๊แกจะมาถึงนี่ไหมโอเคครับ มาถึงครับคุณผู้ชมโอเค โอเค มาเลยครับ คุยกันสักนิดหนึ่งครับ เจดีน่า มันเกิดอะไรขึ้นครับเจ๊ เฮ้ย เฮ้ย แล้วไปไหนวะน่ะ
Forney Fatoza Bab.
อ้าว แล้วไปคุยกันตรงนั้นเฉยเลยนะครับ
Gaunim. Peniop.
นี่เข้ามาคุยกัน
Pelka Fefte.
Yes.
ตรงนี้ดีกว่าครับ เนี่ย sit and chat here นะครับ เนี่ย อ่ะ โอเค นั่งคุยกันสักนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ เฮ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
<laughs>
อ่ะ โอเคไหม
Trincha, Westaboo, Sensini,
ไปชงกาแฟใช่
Shalbo,
อ่ะ โอเคครับ ชงกาแฟครับ
Wabarani Zim, Kiarbo,
คุยกันไปครับ เจ๊ดีน่า ครับระหว่างนี้
Tribal Dorp.
เป็นวันที่สดใสนะครับเจ๊
Serefi Pardu.
แล้วก็
Gizna.
Bor.
อนาคตเจ๊อยากทำอะไรครับ
<laughs>
แล้วก็ Deep Conversation สักนิดหนึ่งนะครับ
Zarkini.
แล้วก็ชื่นชมการแต่งตัวเจ๊แกสักนิดหนึ่งนะครับ
Aww.
แบบอารมณ์แกแบบ แต่งตัวแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ
Treyus Warpta.
แล้วก็ คุยกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเราต้องรู้ให้ได้
Rufo. Loose. Oh, Kipuda?
And Yao.
ครับ
Grenell Sherpa?
ว่าเจ๊แกเป็นคน
Osbu.
Sashibo.
นิสัยยังไงนะครับ
Yep.
Sinoi Hargreep?
Give Repair Tip ไปนะ
Hey.
Sine.
ครับ แล้วก็คุยเกี่ยวกับการตก
Budaba.
Wow.
ปลาครับคุณผู้ชม
Sochin.
เล่นเปียโนไหมครับ
Chabin Durkeem.
ต้องรู้ให้ได้นะว่าเจ๊แก
Piguna.
Banukadoy.
ชอบอะไรนะครับ
Oh, Pimpini.
Or.
ทำอาหารไหมครับคุณผู้ชม
Yes.
Deep Conversation ไปครับรู้แน่นอนครับ
Forney Fatoza Bab.
Lissarak.
Paniops.
ถามดีน่าเลยครับว่าแบบ
Oh, Wavine.
Yibs.
เฮ้ยอยากจะไปทำงานอะไร
Ospa?
Vera.
Crevasu?
นะครับ ต้องรู้ให้ได้ครับ
Oh, Made.
Rolas?
เดี๋ยวก่อนนะครับ
Shinave.
Oh,
เลือก Friendly
Pelpa
Sababa.
ก่อนแล้วก็
Kisoy.
เลือกเป็นแบบ เฮ้ย
<laughs>
อย่าบอกนะเจ๊แกต้องกลับแล้ว
Spin
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดูเจ๊สักนิดนึงแล้วกัน ว่าแบบเจ๊เขาชอบอะไรนะครับ เอ้ย ยังไม่รู้เลยอะครับคุณผู้ชม
Wastu. Wizoba Sibin Alpha.
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่ะคุยกันต่อครับ
Darna.
มันต้องรู้แน่นอนครับคุณผู้ชม
Boombraza? Huh?
Washanoi.
<laughs> Yibs.
เฮ้ย
<laughs> Clevite Bors.
อะไรวะเนี่ย
<sighs>
มันเกิดอะไรขึ้นครับเจ๊
Befete Pelka.
เราต้องรู้ให้ได้แน่นอน
<laughs> Venu.
Hele Shawibi.
ครับ ว่าเจ๊แกเป็นคนยังไงครับคุณผู้ชม
Fues.
Oh, Zagu Warba.
ก็คือเมื่อกี้คุยกันแบบมีติดลบไปด้วยนิดนึงนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ โอเค
Chabin Durkeem.
คุยกันไปยับยับเลยครับ
Piguna.
Banukadoy.
Oh, Pimpini.
คุยกันไปยับยับครับ
<laughs>
ต้องรู้ให้ได้ครับเนี่ยความสนใจเนี่ยคุณผู้ชม
Forney Fatoza Bab.
Lissarak.
Paniops.
โอเค
Oh, Wavine.
เทรดของเจดีน่านะครับ
Yibs.
เรารู้อีกอย่างแล้วว่าเจ๊แกแบบเป็นคนโรแมนติกนะครับคุณ
Oh, Shusha.
Oh.
ผู้ชม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ
Chabin Durkeem.
Ah, Floopy.
อย่างสุดท้าย
Banukadoy.
ต้องหาให้เจอครับคุณผู้ชม
Oh, and Fora.
<laughs> Oh, Yibs.
ต้องหาให้เจอให้ได้ครับ ว่าเจ๊แกแบบเป็นคนยังไง ครับ
Imka Floof?
Take on ไปครับคุณผู้ชม
Rena. Ooh.
อันนี้คือ คุยกันแบบ
Fablu Pelera?
Yep, yes.
Chi?
ทุกอย่างเลย
Yibs.
คุยกันแบบจนไม่เหลืออะไรเลย
Luna Trebek Noosh.
Gibbs.
Wilb, Kavina Renix, Chabgaway.
อ่ะคุยกันไปยับยับเลยครับระหว่างนี้ครับ
Haha.
engaging story นะครับ
Isanaro.
แล้วก็อุ้ยได้ตังค์มาอีก 5,600 ครับคุณผู้ชม
Oh, Gosha. Steve Charso Denoy.
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะเนี่ยว่าเจ๊แกชอบอะไร
Piguna.
Flagisi.
วะเนี่ย
Oh, Pimpini.
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ
Ah!
อ่ะคุยเกี่ยวกับเรื่องตกปลาดาวคุยไปเรื่อยๆนะ
Hargreave. Beam Grapel.
อ่ะโอเคครับ deep conversation เลยครับ
Feferu.
Oh.
มาครับคุณผู้ชม
Snurbiafa.
ต้องรู้แน่ๆครับว่าเจ๊แกแบบเป็นคนยังไงครับคุณผู้ชม
Swinja Yao Jajorb.
Every man in town เหมือนเดิมนะครับ
Simze. Tropse Glipsa
Ah.
โอเค
Dar.
แล้วเจ๊แกแบบเป็นคนตึงด้วยนะครับ
Yaflob Abor. The Noob.
Oh.
Kise. Kanoi.
Hmm.
คือแกแบบตึงมาก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม
Huh? Yims. Mookie Arb.
เรียบร้อยครับ ในที่สุดเราก็รู้สักทีครับ
Oh.
ว่าเจ๊แกนะครับ เป็นคนที่แบบว่า
Chabin Durkeem.
โรแมนติกนะครับ
Ebao.
ambitious ก็
Oh,
Banukadoy.
คือเป็นคนทะเยอทะยานนะครับ
Yakalo.
แบบเป็นคนแบบจัดเต็มนะครับคุณผู้ชมในทุกๆเรื่องนะ
<laughs>
แบบเป็นคนทุ่มเทนะครับ แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือเจ๊ แกแบบเป็นคนแบบวัตถุนิยมนะครับ
Tag dag.
อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเรากินต่อแล้วกัน คาไว้ครับคุณผู้ชมหมากินต่อ อ้าว กินเสร็จแล้วเหรอ โอเคครับกินเสร็จครับแต่ว่า เกรดของความหิวนะครับกินแบบ เกือบเต็มนะครับระหว่างนี้ก็ โอเคครับล้างจานเสร็จเรียบร้อยครับมาอาบน้ำต่อเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนหนังสือสักนิดนึงแล้วกันนะ คุณผู้ชม โอเคเป็นหนังสือสร้างแรงบันดาลใจดีกว่าครับจัดเลยครับคุณผู้ชม จัดเลยครับเขียนหนังสือสร้างแรงบันดาลใจครับแล้วก็เราเป็นคนชอบการเขียนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Deep Connection นะครับก็คือ ชาวแก๊งของเราใช่ไหมที่เป็นเจดีน่านะครับโอเคตอนนี้เรารู้ทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเรา move on กันต่อนะครับแล้วก็คนสุดท้ายของเรานะครับก็คือเจคาทรีนาครับเราจะได้รู้สักทีนะว่าเจคาทรีนานะครับ <laughs> เป็นคนนิสัยยังไงแล้วเจ๊แกทำงานอะไรนะครับโอเค จัดไปครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมให้เฮียกิเมลเขียนหนังสือไปก่อนแล้วใครมาวะนะ เฮ้ย ริลิกครับริลิกนี่คือเราแบบ เราไม่เคยเจอเลยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญเจ๊เข้ามาสักนิดหนึ่งละกันแล้วเจ๊ริลิกแกเป็นแบบ
Emka Floof?
Yips.
แกเป็น young adult ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเค
Rena!
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเจ๊ ริลิกแนะนำตัวสักนิดหนึ่งละกันนะครับสวัสดีครับ เจ๊สวัสดีครับ
Ibada wig ob.
Fadish.
ไม่เคยคุยกันมาก่อนด้วยนะครับคุณผู้ชม
Gleba.
โอเคครับเจ๊เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
Mishka! Arishabor! Funo!
แชร์ไอเดียไปครับคุณผู้ชม
Zafine.
ถามเกี่ยวกับอาชีพนะครับว่าเจ๊แกทำอะไรนะครับ
Lula. Yim. Yikla Odri.
ถามเกี่ยว กับการเขียนนะครับโอเค
Hello Yam. Nope.
Sneep Charso Denoy.
คุยเกี่ยวกับเรื่องเกมครับคุณผู้ชม
Ah, so shum.
Flagisi.
แน่นอน อยู่แล้วครับ
Yeah, you know me. <laughs>
<laughs>
check on ไปครับเจ๊
Glaby Tube,
Darcy
Fuinta.
ถามความชอบดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เรายังไม่รู้อะไร
Prong. Grinka. Kimba.
Oh, Darga.
เกี่ยวกับเจ๊เลยนะครับ เราจะได้รู้แน่นอนครับคุณผู้ชมระหว่างนี้เราคุยกันไปยับยับครับ
Maybe. Bene. Avinivish.
Weeza Naro.
คุยกันไปครับคุยกันไป
Oh, Gosha. Boombraza, huh?
เฮ้ย
Namisa.
อู้
<laughs> Yibs.
เฮ้ยไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเจริลิก
Malin Quimba Raju.
Nabi.
ของแกนะ
Sukum.
Bang Trip.
ครับก็คือแกแบบ
<laughs> Narskal Bay.
เป็น musician นะเป็นนักดนตรีครับคุณผู้ชมอยู่ที่
Bima. Oh.
ลามไลท์นะครับซึ่งนักดนตรีก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าแกแบบไปเล่นที่ไหนนะครับ
Yabba yabba. Ah.
ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยมันใช่ย่อยนะเนี่ยคุณผู้ชม อ้าว เจ๊แกแบบไปนั่งเล่นเกมซะงั้น โอเคครับไม่เป็นไรครับคุยกันต่อครับ
Uh-huh.
เจ๊ดีน่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเจ๊
Burrito. Oh ho.
Ha ha.
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับเจ๊รีลิกสักนิดนึงละกันนะครับ
Deesh.
Emka Floof?
คุยกันไปยับยับครับคุณผู้ชม
Rena.
เราจะต้องรู้แน่นอนครับว่าเจ๊ริลิกแกแบบเป็นคนยังไงนะครับ
Kaluta. Mippy Parifu. Huh?
No ba.
โอเค
Dishfo.
คุยไปครับคุณผู้ชม
Shemu.
Bifna.
Kroba Sigor.
คุยกันไปครับ
No
คุยกันไปยับยับครับระหว่าง
Beret.
Tenova.
นี้ คุยเกี่ยวกับ เรื่องทำอาหารนะครับเกี่ยวกับ
Buena Fuin. Quink.
Gelna Bamboo.
การชงเหล้าครับคุณผู้ชม
Ah.
ต้องรู้แน่นอนครับว่าเจ๊แกเป็นคนยังไงนะครับ
Forney Fatoza Bab.
No Quimbo.
Paniops.
คือแบบ
Ah, Fine.
ตอนเนี้ยคือเรายังไม่เจอนะครับ
Yibs.
ว่าแบบเนี่ย deep conversation ครับ
Yibs.
รู้แน่นอนครับคุณผู้ชม
Yarba.
คุยกันไปเลย ครับคุยกันไปยับยับครับ
Yip, yip, yip. Zagu, zagu.
ระหว่างนี้
<laughs> Hogan. <laughs>
คุยกันไปครับ เจ๊แกกำลังงงอยู่
Smeba.
Mm.
<laughs>
เจ๊แกแบบกำลังงงอยู่มันเกิดอะไรขึ้น
Ospa?
Inda.
มาเนี่ย
Krebasu?
Epnavor.
Oh, Madabe.
Uh-huh.
Genabe.
อีกส่วนหนึ่งก็คือแบบนั่งเล่นเกมไป
Oh, bow, bow.
Soy.
ด้วยนะครับ แล้วก็คุยกันไปด้วยนะคุณผู้ชม
<laughs>
โอเค
Steve Charso Denoy.
ต้องรู้แน่นอนครับคุณผู้ชม
Ah, Rabin.
Flagisi.
เนี่ยถามความชอบเนี่ย
Oh, Nopsa.
ต้องรู้แน่นอนครับ
<laughs>
Mm. Mm-hmm.
Forney Fatoza Bab.
โอ เคคุยกันไปยับยับครับ
If it's a May.
Paniops.
ระหว่างนี้
<laughs> Flumma, Flumma.
Yibs.
เดี๋ยวเราดู
Kepatru.
trait สักนิดนึงแล้วกันนะครับ
Wagaborn Zifna.
เจ๊ริลิกนะครับ
Sorb.
ตอนนี้เรายัง
Ah.
Flicka.
ไม่รู้เกี่ยวกับ trait อะไรของเจ๊แกทั้งนั้นเลยนะครับ ระหว่างนี้ คุยกันไปครับคุณผู้ชม
Chabin Durkeen.
คุยกันไปเรื่อยๆครับ
Ah, Sabao.
Banuka. Bumbraza? Huh? Oh,
เฮ้ย
Whoopies.
Hubna?
non committal นะครับ
Now Sherpa?
ก็คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เน้นความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม
Shiba.
เฮ้ย เจ๊แกเป็นคนที่แบบว่าแบบขออยู่เป็นโสดดีกว่าใช่ไหม เออเนาะตามสไตล์ของเจ๊แกเพราะฉะนั้น <laughs> ลาก่อย <laughs> เจ๊กลับบ้านไปเลยครับเจ๊ โอเค โอเค บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบต้องกินข้าวแล้วนะคุณผู้ชม ไม่กินข้าวไม่ได้แล้วนะครับ ระหว่างนี้ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเราจะมานั่งทำงานต่อนะครับ โอเค ก็เรามาเขียนต่อเลยนะครับ แล้วก็เจ๊โซอี้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ เจ๊ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งกินข้าวก่อนนะครับ โอเค โอเค แล้วเจ๊ดีน่าแบบโผล่มาหน้าบ้านของเราแวบๆนะครับคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรครับ ระหว่างนี้ หาเงินหาทองก่อนครับคุณผู้ชม ตอนนี้ตังบ้านเราก็คือมีอยู่ 60,000 เดี๋ยวจะจ่ายตังไอ้บินค่าไฟค่าอะไรเนี่ย โอเค จัดการเลยครับคุณผู้ชม ขายเลยครับ เรียบร้อยครับ ขายเสร็จปุ๊บเรียบร้อย โอเค ยังไม่ได้มีให้จ่ายตังค์นะครับ ก็นอนไปก่อนเลยครับ ระหว่างนี้ โอเค ตอนนี้ครับเราได้รู้แล้วนะครับว่าเจดีน่าของเรานะครับเป็นคนโรแมนติกนะครับ ambitious ก็คือแบบเป็นคนทะเยอทะยานนะคุณผู้ชม materialistic ก็คือเป็นพวกวัตถุนิยมนะครับ ชอบแบบซื้อของใหม่ๆเข้าบ้านอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนอื่นของเรานะครับ แล้วก็เจคริสตัลเมื่อไหร่จะได้คุยกับเจแกก็ไม่รู้นะครับ ระหว่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ก็ใน part นี้นะครับ วันนี้เราก็เฮ้ยแล้วก็เฮียกิเมลโอเคเดินเข้าไปเลยครับ ใน part นี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ขออนุญาตจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้เราเรียนรู้เพิ่มอีก 2 คนแล้วนะครับ ก็คือเจดีน่าคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เจริลิกที่อยู่ดีๆก็โผล่มานะครับที่บ้านของเรา ก็เดี๋ยว part หน้านะครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเจริลิกต่อนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายของเราก็คือเจคาทรีนานะครับ เราจะได้เรียนรู้กันสักทีหนึ่งว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ แล้วแกทำงานอะไรนะครับคุณผู้ชมโอเคครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ถูกใจนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เรามาเจอกันต่อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ว่าเฮียกิเมลนะครับ จะถูกใจคนไหนนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ